เช็คระบบเครื่องเจาะครับก่อนส่งลูกค้า กำลังจะทำสีพอดีปั๊มลมมาพอดีพักเที่ยง มีลูกค้ามาดูก็เลยเช็คระบบหน่อยนึง โอเคละ โอเคแล้วครับ สนใจเครื่องเจาะก็ติดต่อมาได้นะมีหลายรูปแบบหลายราคาหลายสเปค ตามสั่งนะ อีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องนึง อันนี้ก็กำลังขึ้นโครงนะครับ นี่เป็นก้านเจาะ แล้วก็อีกเครื่องนึงนะครับ อันนี้ก็สั่งจอง ตอนนี้ยังไม่มีสั่งจองนะครับก็ ติดต่อมาได้ เครื่องนี้นะครับ ยังไม่มี สั่งจองนะครับว่าจะทำไว้ใช้เองก็เลย เผื่อเป็นใครสนใจก็จะขายนะครับถ้าจะเอาก็ขาย แต่เครื่องนี้เป็นเครื่องสั่งทำนะครับเครื่องสั่งทำระบบน้ำวน เช็คระบบเรียบร้อยครับเดี๋ยวทำสี เสร็จพร้อมส่งลูกค้า เราเป็นอู่เล็กๆนะครับงานฝีมือ ทำราคาย่อมเยาไม่ได้ทำ ไอ้นี่ ราคาเรื่องราคาก็มาตกลงพูดคุยปรึกษากันได้ รายละเอียดนะครับตามสเปค ราคาตามสเปคเครื่อง ยังไงก็ฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะลงคลิปเรื่อยๆอยู่แล้วมีรุ่นไหนรุ่นไหนราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ผมก็จะเอามาลงให้ดูนะครับ ขอบคุณครับผม